ไม่ได้ ไปไหน
ก็อยู่ตรงนั้นเลย
ที่เดิมไหม
เออ
ตรงนี้คืออะไรวะ
น้องโหวตดิเพื่อข้าม
อ๋อ
ไอ้นั่นมันออกไปแล้ว
คุณ
นี่ตรงนี้มันจะเปิด
เออ ตรงนี้คืออะไรพี่
เดี๋ยวน้องก็รู้ เดี๋ยวเซบาสเตียนพูด น้องก็รออยู่ตรงนั้นเลยไม่ต้องมาตามพี่เดี๋ยวพี่หาของก่อน คีย์การ์ดอะ
เฮ้ยไอ้นี่กล่องแล้ว
มันไม่ใช่กล่องอะไรหรอก
ชูชีพ
พี่หาคีย์การ์ด ในตู้เนี้ยแอบได้ด้วย
ไหน
เนี่ยตู้เนี้ยแอบได้
ตรงตัวไหนวะ ช่วยด้วย
มันอยู่ไหน
แล้วมึงอยู่ไหนล่ะ
กูได้อะไร พี่หาของอยู่หาคีย์การ์ด
อยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม
เออ พี่หาคีย์การ์ดอยู่
คีย์การ์ดแบบนี้มันหายาก
มันสีฟ้า
เออ
ดูแต่ว่ามันสีฟ้า
กล่องอะไรก็ไม่รู้ นะคะ
ไม่เจออะไรเลย
เออ
น้องเจอไหม
อย่าลงน้ำอ่ะ
ลงน้ำเหรอไม่ได้
อย่า
แล้วต้องหาอะไร
เราต้องหาการคีย์การ์ดนะ
มันต้องหาคีย์การ์ดแล้วมันอยู่ไหน
คีย์การ์ดสีฟ้า
อยู่ตรงนี้เหรอ ไม่มี
ตรงนี้ปะ
ตรงไหน
ตรงนี้ปะไม่ใช่ท่อสีเขียว
อ๋อตรงนี้
ไหน
นี่ เนี่ยพี่เจอละไป นี่พี่ถ่ายคลิปเอาไปลงอยู่นะนี่
แต่เรามีเสียงน้องด้วยอ่ะ
เออไม่เป็นไร
ไอ้คีย์การ์ด
อ๋อ ไม่ใช่คีย์การ์ด น้องรีบตามพี่มาด้วยเดี๋ยวไม่ทัน
เอ็น ประตูอ่ะ
น้องตามพี่มาเลย เดี๋ยวไม่ทัน
ตามอยู่
เฮ้ยซิล50ได้อะไร
ที่จริงๆมันหมอบแล้วก็เอาตัวลงพื้นได้ตัว
พี่รู้ เอาอันนั้นประตูปลอม
ไหนประตูจริงไหน
นี่อยู่ตรงนี้
เอ้าแหละ
จริงๆพี่เล่นครั้งแรกอันเนี้ย
เล่าเหมือนกัน น้องหาฝั่งนี้
มา
ไม่เห็น
น้องระวังตัวในตู้ด้วยเด้อ ว้าว
ตัวอะไร
มันเป็นตัวตาม่วงๆอะ ไฟกระพริบน้องแอบตู้ แล้วมึงมาแย่งตู้กู มาแล้ว ลดเสียงหน่อยครับ หาคีย์การ์ดอีก
เอานะ
เอาเจอแล้ว
ทำไมน้องได้อาชีพมา
ใช่น้องเล่นครั้งแรกไงน้องเลยได้ achievement
ทำไมน้องน่าจะมืด
น้องอยู่ไหน
น่าจะมืด
น้องเห็นประตูไหม น้องเลื่อนดิ เลื่อนไปด้านหน้า เห็นพี่ไหม ต้องค้นลิ้นชักหาของด้วย
ห้องเก็บ มันดอ
มุดท่อมุดท่อ ไปทางไหนอะ
ทางนู่นเลย
มาตามพี่
มาตามเลย
ติดอะไร ไปทางไหนทางนี้ เนี่ยพี่เล่นครั้งแรกพี่เลยไม่ค่อยรู้เอา อะไรร้องวะ ถ้าไฟกระพริบน้องรีบแอบตู้นะ
ห้อง10
บอสมันจะมาตอนห้อง50
เอากูปลอม
น้องรอพี่ด้วยดิ
เดี๋ยวน้องค้นให้
มันจะมีประตูปลอมด้วยนะ น้องต้องเดินไปข้างๆเพื่อฟังเสียงก่อน
มันตัวอะไรวะ มันตัวอะไรมันสะกิดขาน้องเหรอเมื่อกี้น้องรู้
ต่อ เฮ้ยห้องแดง น้องกระพริบกระพริบ แอบตู้เดินถอยกลับมา ไม่มา
ไหนพี่ ไหนพี่ ที่ห้องมือใช่ไหม
กระพริบแบบไม่มา
เออกระพริบแต่ไม่มา
เฮ้ยนั่นไงพี่เห็นไฟ คีย์การ์ด
อยู่ไหน
ไม่รู้ แต่พี่เข้ามาห้องใครก็ไม่รู้
น้องอยู่ห้องแดง
พี่ก็อยู่ห้องแดงเอาพี่เจอแล้ว
ไหนมึง
เอ้ยเจอแล้ว นี่
ไหนมึง
มานี่ตามพี่มา
ไหนวะ
เนี่ยประตู ของปลอมหรือเปล่า
สีฟ้า
ของจริง ไป ถึงน้ำตก
แล้วพวกเราจะได้ไปดำน้ำ